เดี๋ยวเรา มาติดตั้ง แอปพลิเคชันกันตัวนึงนะครับ เอาไว้ เล่นเกมกับครูผู้สอนนะครับ เป็นแอปที่ชื่อว่า Quizizz นะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ Play Store ก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เรา search search หาคำว่า Quizizz นะครับ Q U I Z I Z Z ครับ ก็หน้าตาเขาจะประมาณสีม่วงๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด ติดตั้งไปนะครับ ครับระหว่างติดตั้งเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องเขาก็จะดาวน์โหลด แอปมาให้เรา ครับแอปนี้ก็เอาไว้ ทำแบบฝึกหัดนะครับ เป็นในรูปแบบของ ดิจิตอลนะครับ ปกติเราก็ทำใน แบบฝึกหัดในกระดาษในกระดาษ คำตอบอะไรเงี้ยครับ เราก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นดิจิตอล เราก็กดลองเปิดดู นะครับ นี่ได้มาแล้วครับ หน้าจอจะสีม่วงๆครับ แล้วก็มีคำว่า Quizizz อยู่ นะครับ เราก็เลือกแบบ สคูลนะครับ เลือกแบบสคูลสีส้มนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ พอเลือกเสร็จเนี่ยเรา จะเล่นเกมเราก็กดจอยเกม นะครับ enter code ก่อน อันนี้ก็คือโค้ดเนี่ย จะได้มาจากครูผู้สอนนะครับ แล้วก็กดจอยเกม แล้วมันจะขึ้นคำให้ คำว่า start นะครับ เดี๋ยวพอเขา start ปุ๊บเราก็ เข้าไปตอบคำถามนะครับ สำหรับการ ติดตั้ง แอปครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเรา ติดตั้งมาแล้วนะครับ ลองดูที่โทรศัพท์เรานะครับ มันก็ อย่างของผมจะมาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการติดตั้งแอปแล้ว ครับ ก็ เหลือก็คือลองใช้งานดูนะครับ กับครูผู้สอน